คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มามาต่อเนื่องกันเลยนะครับทุกคนอยู่ในค่ายเกม JiLi นั่นเองนะครับทุกคนเกมนี้ก็มาเป็นสายทุบกันหน่อยแล้วกันนะก็ทุนมาห้าร้อยเหมือนเดิมเลย bet แปดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับทุบไปดีครับจังหวะนี้ดอกแรกดอกที่สองจัดไปหกสิบสี่มาเออเท่าไหร่ยี่สิบสี่ครับแล้วก็แปดคือเกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคนแต่บางทีทุบไม่แตกนี่ปวดหัวเหมือนกันนะแต่อันนี้ถือว่าทุบแตกง่ายอยู่นะครับโอเคอันนี้ก็คือมีลุ้นสามอย่างเลยทุกคนเป็นลุ้นแบบว่าได้ค้อนถ้าเป็นเอ้ยอะไรอ่ะนี่ไงแตกอันนี้ได้สายฟ้านะครับผมทุบเข้าให้สายฟ้าทุบแล้วก็ทั้งอันไปดิห้าสิบหกครับสีลุงนี่คือได้อะไรนะลืมไปแล้วเอาแตกอ๋อไม่มีอะไรสี่สิบครับสิบหกบางทีทุบไม่แตกเลยแต่อันนี้ถือว่ายังทุบแตกสวยๆอยู่นะเอาดิดูดิถือว่าทุบดีอยู่ทุกคนดูดเขาให้สายลุงสายลุงทุบทุบไปทุบดิแตกดิแตกดิเอ้ยอย่าล้าวแตกด้วยอย่าล้าว <laughs> เอาอืมอืมเออเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบโอ้โหห้าร้อยพอดีเท่าทุนมาต่อเนื่องสิบหกมามาสีลุงก็มาเออถ้าทุบค้ามันก็เหมือนมันจะดูดให้แตกทุกคนเอา big win เฉยเลย mega win มาแล้วจังหวะนี้สองร้อยพันสองร้อยสี่สิบ mega win ครับผมเออมีกำไรมั่งแล้วตายไปต่อครับสบายใจได้ก็เอาเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของวันนี้คืนนี้แล้วกันนะครับทุกคน bet สิบไปเลยไหมมาแตกไปดิเปลี่ยนค้อนเป็นค้อนเงินแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เออแตกไปดิสามสิบสีทองสีทองแตกไปดิแปดสิบครับเอาแล้วสิบครับรอบนี้เบาๆไปเอายี่สิบสีเขียวมรกตนะครับทุกคนก็แปดสิบครับดอกนี้ เป็นแปดร้อยแล้วครับ มาได้กำไรบ้างแล้วทุกคน เออ เออ มาไหมเอ่ย อื้อหือ เรียบร้อยครับทุกคน แตกจนได้ครับผม แล้วก็ได้เป็นมังกรนะครับผมยินดี มังกรนี่คือเหมือนฟรีฟรีเกมอะทุกคนได้แค่หกรอบนะครับ ก็จะยิงทุกดอก เอ้ย จะยิงทุกลูกแก้วเลยนะครับผม สามสิบ ก็เก็บไปครบ เจ็ดทับเจ็ด ก็จะคูณสอง แล้วก็จะเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องดูว่ามังกรเราพ่นแล้วแตกกี่ลูกนั่นเอง น่าจะแตกไม่กี่ลูกนะเนี่ย ลูกแต่ละลูกโคตรแข็งเลย โอเค เป็นคูณสองแล้วครับทุกคน ขาดอีกห้าลูกก็จะเป็นคูณสามนะครับ เท่าไหร่เนี่ย ดอกนี้ห้าสิบ พ่นเข้าไป โอ้โห ไม่แตกเลย ไม่ร้าว ไม่แตกอะไรทั้งนั้น โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ก็ยังดีนะครับ ได้มา สองร้อยหกสิบ ครับผม คูณแค่สองนะ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพัน แล้วไปต่อครับผม เอ้ย มันสนุกดีนะทุกคน เดี๋ยวแอดต้องมาเล่นอีก ขอทุนหนักกว่านี้ แล้วก็เบ็ดหนักกว่านี้ดีกว่า น่าจะมันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับทุกคน โห ทำไมสีดำมันอึดจัง เออ ได้น้อยเดียวเอง ทำไมแตกยาก เอา ล้าวอีก เออ เอา สีดำอีกแล้ว อืม แตกง่ายๆอย่างนี้สิ เดี๋ยว เอา เออ สีลุงมาแล้ว อื้อหือ สีลุงเนี่ย แข็งอยู่ เรียบร้อยแตกครับผม เอ้ย เครื่องหมายลูกศรนี่คืออะไรอ่ะ ได้เพิ่มขึ้นเหรอ โอ้โห ร้อยห้าสิบ สีลุงอีกแล้วครับทุกคน อือหือ ไม่ล้าวเลย ทุบตั้งหลายรอบแล้วนะเนี่ย ได้อะไรอ่ะ โอ้โห แค่ห้าสิบเนี่ยนะ เอารอบที่สองได้อะไรเอ่ย มาดูกัน จะแตกไหมเนี่ยรอบเนี้ย อื้อหือ ทุบรัว <laughs> อืม อืม มา ได้ไหม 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 แตกจนได้ โอ้โห ได้ไฟฟ้านะครับทุกคน ได้เป็นสายฟ้า ฟึ่ม แตก ได้บิ๊กวินไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ รู้สึกว่าเอาแค่พันเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ยทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะ วันนี้ก็ถอนไปเยอะแล้วนะครับทุกคน ลองดูดิ มันจะแตกไหมเอา เออ แตกแล้ว โอเค ก็แอดเอาแค่พันเดียวพอนะครับ ไม่เอามากนะไม่โลภแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวแอดขอตัวไปนอนก่อนด้วยนะครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันพักผ่อนนะวันนี้แอดเดินทางมาไกลมากนะครับผมก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็รอดต่อไปนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ได้ถอนเหมือนเดิมโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รุ่นกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็กิจกรรมนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคืนนี้ก็ ให้เกมนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะครับทุกคนเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสำหรับ วันนี้พอแค่นี้จริงๆทุกคนไม่ไหวจริงๆนะครับแอดก็จะหลับแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก่อนนอนก็ปังเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็บายครับผม